สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ We Are CMRU เพราะเราคือคนราชภัฏเชียงใหม่
รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวของคนราชภัฏเชียงใหม่ ทั้งศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน และบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำที่ประทับใจที่อยากเล่าสู่กันฟังค่ะ
และเรื่องราวเมื่อก้าวออกจากรั้วมหาวิทยาลัย ทั้งการทำงาน ประสบการณ์ การนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตและสังคม
และปิดท้ายด้วยนิยามความเป็นคนราชภัฏเชียงใหม่ และความรู้สึกที่มีต่อราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ
ดิฉัน นางสาวธนาพร พิพัฒน์ชาตรีกุลค่ะ
และดิฉัน นางสาวเอสรา ทองคำ เป็นผู้ดำเนินรายการ โดยจะพบกันทุกวันพุธเวลา 13 นาฬิกา ทางช่อง YouTube อยากอวด Channel
วันนี้เรามีแขกรับเชิญคนพิเศษ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ คณะครุศาสตร์ และมีรางวัลการันตีหลายรางวัลจากการทำงานด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปพบและพูดคุยกับแขกรับเชิญ เรามี VTR ของแขกรับเชิญให้ได้ชมกันก่อน พร้อมแล้วเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการมงคล กาเหว่า ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกาวิละวิทยาลัย ศิษย์เก่าสาขาวิชาเคมี คณะครุศาสตร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ที่ท่านผู้อำนวยการเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่คืออะไรคะ
คือตั้งแต่ตอนนั้นที่จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ก็ตัดสินใจว่าเราอยากจะเรียนต่อนะครับ ตอนนั้นสอบชิงทุนเป็นโครงการครุทายาทครับ แล้วก็เลือกสาขาวิชาเคมี เพราะว่าสาขาวิชาเคมีเนี่ยจะได้มาเรียนที่สถาบันราชภัฏเชียงใหม่นะครับ ก็คือก่อนจะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เนี่ยเป็นสถาบันราชภัฏเชียงใหม่มาก่อน ที่เลือกสาขาวิชาเคมี เพราะว่าจะได้มาเรียนที่นี่ ก็คือสถาบันราชภัฏเชียงใหม่ในอดีต แต่ว่ามันเป็นสถาบันที่เรามีความมั่นใจว่าเราจะได้รับการศึกษาที่ดีที่สุด และเราจะกลายเป็นคุณครูที่ดีที่สุดในหลังจากที่จบการศึกษาครับ
ค่ะ แล้วในตอนที่เลือกเรียนนะคะ มีเป้าหมายหรือว่าความฝันอะไรไว้ในใจหรือยังคะตอนนั้น
ครับ ตอนที่ตัดสินใจเลือกที่จะเป็นนักเรียนทุนโครงการครุทายาทนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าเมื่อจบมาแล้วเราต้องเป็นครู เป้าหมายสูงสุดขนาดนั้นก็คืออยากเป็นครูที่ดีที่สุด ครูที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ หรือว่าจัดการศึกษาให้ดีที่สุดต่างหากครับ
แล้วถ้าให้นึกย้อนกลับไปตอนแรกที่เข้ามาในรั้วดำเหลืองรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
โอ้ ถ้านึกย้อนไปนี่ก็
นึกย้อนไป
32 ปีเลยนะครับ เพราะว่าเรียน 4 ปี จบไปทำงานอีก 28 ปีเนี่ย มันเหมือนกับย้อนไป 32 ปีเลย ดูแล้วเหมือนจะนานนะครับ 32 ปี แต่ว่าถ้ามาดูจริง ๆ แล้วเวลามันผ่านไปไวเหมือนโกหกเลย
ค่ะ
มันมีความรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็มันมีความรู้สึกว่าเราไม่ผิดหวัง และเราก็ไม่เสียใจเลยที่เราเลือกเรียนที่นี่นะครับ เรามีความภูมิใจที่เราได้จบการศึกษาจากที่นี่ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าในอดีตอะครับ ก่อนที่เรามาเรียนที่สถาบันราชภัฏเชียงใหม่ในแรกๆอะครับ มันก็เป็นโรงเรียนที่อยู่กลางเมืองนะครับ เป็นสถาบันที่อยู่กลางเมืองนะครับ เราซึ่งมาจากโรงเรียนประจำอำเภอจากจังหวัดเล็กๆ ที่จังหวัดแพร่ครับ พอมาเรียนแล้วมาอยู่กลางเมืองเนี่ยยอมรับว่าขณะนั้นตื่นเต้นมาก แล้วก็เปลี่ยนวิถีชีวิต เปลี่ยนการดำรงชีวิตของตัวเองเลยครับ จากโรงเรียนที่เล็กๆ มาอยู่สถาบันมาอยู่มหาวิทยาลัยที่มีขนาดใหญ่นะครับ
ค่ะ และนี่ก็เป็นการทำความรู้จักกับคนราชภัฏเชียงใหม่ในตอนแรกนะคะ ว่าก่อนที่จะเป็นคนราชภัฏเชียงใหม่นั้น มีเหตุผลมีเป้าหมายอย่างไร และยังมีเรื่องราวดีๆในรั้วดำเหลือง ที่ท่านผู้อำนวยการมงคลกาเหว่าจะได้เล่าให้ฟังอีกมากมาย พักกันสักครู่ค่ะ ยังคงอยู่ด้วยกันกับ We Are CMRU เพราะเราคือคนราชภัฏเชียงใหม่ กับท่านผู้อำนวยการมงคลกาเหว่า ผู้อำนวยการโรงเรียนกาวิละวิทยาลัย ศิษย์เก่าสาขาวิชาเคมี คณะครุศาสตร์นะคะ
เรามาคุยกันต่อค่ะ ว่าเรื่องราวในรั้วมหาวิทยาลัยสมัยเรียนนั้นมีความสุข มีความทรงจำอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ในช่วงที่กำลังอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ มีเหตุการณ์หรือโมเมนต์ไหนที่ท่านผู้อำนวยการยังจำได้ขึ้นใจจนถึงทุกวันนี้ไหมคะ
มีหลาย ๆ เหตุการณ์นะครับ ที่ยังอยู่ในใจเสมอ คือตอนที่ตัวผมเองเนี่ยผมจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 เนี่ย จริง ๆ ตอนนั้นได้เกรดเฉลี่ยแค่ 3.01 นะครับ ซึ่งถือว่าเกรดไม่ได้สูงเลย แต่ว่าตอนที่มาเรียนที่สถาบันราชภัฏเชียงใหม่นะครับ ภาคเรียนที่ 1 ซึ่งตอนนั้นน่ะยังกระบวนการของการประกาศผลการเรียนเนี่ยจะเป็นการติดผลการเรียนที่บอร์ด และเราจะต้องไปรอลุ้นผลการเรียนที่บอร์ดเนี่ยแต่ละวิชานะครับ เทอมหนึ่งของการเรียนในปี 236 อะครับ ผมปรากฏว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยตั้งแต่เรียนมาที่ได้เกรดเฉลี่ย 4.00 ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่คิดมาก่อนว่าเราจะทำได้นั้นเพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้จึงเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในความทรงจำมาโดยตลอดครับ
ว้าว ยินดี
ค่ะ แล้วตอนที่สมัยเรียนนะคะเคยได้รับรางวัลมีผลงานหรือได้เข้าร่วมกิจกรรมอะไรที่ภูมิใจเป็นพิเศษไหมคะ
คือกิจกรรมเนื่องจากว่าเป็นนักเรียนทุนโครงการครุทายาทนะครับ ซึ่งทุกๆภาคเรียนนะครับ ทุกๆปิดภาคเรียนใหญ่เขาจะมีกิจกรรมที่จะพัฒนานักเรียนทุนโครงการครุทายาทให้พร้อมสำหรับการเป็นครู เราก็จะมีโอกาสได้พบกับพี่เพื่อนน้องนะครับ ที่เป็นครุทายาทจากมหาวิทยาลัยราชภัฏที่อยู่ในโซนทางภาคเหนือทั้งหมด มันเป็นความรู้สึกดีๆ ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราพร้อมจะไปเป็นครูในอนาคตครับ
ค่ะ แล้วตอนที่เรียนอยู่อะค่ะ มีเพื่อนสนิทหรือว่าอาจารย์คนไหนที่มีอิทธิพลต่อท่านผู้อำนวยการไหมคะ ที่แบบอยากจะแบบเล่าถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ มีทั้งเพื่อนแล้วก็มีทั้งคุณครูดีกว่านะครับ เพื่อนๆนี่ก็คือเพื่อนๆที่อยู่ร่วมสาขาวิชาเดียวกันนะครับ เพราะว่าตลอดเวลา 4 ปีที่เราเรียนด้วยกันนะครับ มันผ่านชีวิตของการเป็นนักศึกษาที่มีทั้งความสุข มีทั้งความเหนื่อย มีทั้งการความเห็นที่ไม่ตรงกันนะครับ แต่ว่าเมื่อเราย้อนกลับไปเนี่ยมันเป็นความรู้สึกว่ามันเป็นความทรงจำที่ดี เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะครับรหัสเดียวกันนะครับ ที่เรียนในช่วงเดียวกันว่ามันยังเป็นความทรงจำที่ไม่รู้ลืม ส่วนคณาจารย์นะครับ อาจารย์ทุกท่านของภาควิชาในขณะนั้น เป็นอาจารย์ที่ดูแลพวกเรามาดีมาโดยตลอดครับ ก็ขอจะขออนุญาตพูดถึงท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์กัลยาหงสาวงศ์แล้วกันครับ ท่านเป็นที่ปรึกษาของพวกเรา ท่านดูแลพวกเราอย่างดีมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ยังคิดถึงท่านอาจารย์เสมอครับ แล้วก็อยากจะมีโอกาสได้เจอท่านอาจารย์อีกนะครับ ถ้ามีโอกาสครับผม
ค่ะ แล้วตอนที่เรียนนะคะสมัยเรียนมีสถานที่ไหนที่ในมหาวิทยาลัยค่ะ ที่รู้สึกผูกพันเป็นพิเศษไหมคะ
ที่ผูกพันที่สุด
ค่ะ
นะครับ ถึงแม้ว่าก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยไปแอบเดินมาละนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีละก็คือหอพักชายหกครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้หอพักชายหกกลายเป็นที่ตั้งของโรงเรียนสาธิตนะครับ แต่ว่า 4 ปีที่เรียนแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในหอพักชายหกมันมีความรู้สึก มันมีประสบการณ์ มีเรื่องราวของชีวิตที่เราใช้ชีวิตแทบจะเรียกว่า 24 ชั่วโมงครับตั้งแต่เช้านะครับ จนถึงตอนเย็นจนถึงกลางคืน เพราะฉะนั้นหอพักชายหกเป็นสถานที่ที่จะอยู่ในความทรงจำของตัวผมเองไปโดยตลอดครับ
ค่ะ แล้วหลังจากที่ก้าวออกจากรั้วมหาวิทยาลัยอะค่ะชีวิตการทำงานปัจจุบันค่ะ มีช่วงไหนที่รู้สึกว่าการที่ นำความรู้หรือประสบการณ์ที่ได้จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ของเราเนี่ยค่ะ ไปช่วยได้บ้างคะ
จริงๆ การทำงานมาตัวผมเองทำงานมา 28 ปีนะครับ
ค่ะ
จบไปเรียนที่ 4 ปี จบไป 28 ปีเนี่ยทุกๆวันของการทำงานมันเอาความรู้เอาประสบการณ์จากการที่เราอยู่ที่สถาบันราชภัฏเชียงใหม่ในอดีต ซึ่งปัจจุบันก็เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เนี่ยไปใช้กับการทำงาน เพราะเราต้องอยู่กับคน อยู่กับเพื่อนร่วมงาน อยู่กับเจ้านาย อยู่กับพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่เราได้ทำงานหรือได้เรียนเนี่ยได้เจอเพื่อนๆต่างๆเนี่ยมันเอาไปใช้กับชีวิตจริงของการทำงานมาโดยตลอดนะครับ
อืมค่ะ
แล้วท่านผู้อำนวยการมีอะไรอยากจะเล่าสู่ให้คนที่กำลังเรียนหรือทำงานอยู่ที่นี่ว่าชีวิตหลังเรียนจบเป็นยังไงบ้างคะ
อยากจะบอกทุกๆคนนะครับว่าชีวิตของการเป็นนักศึกษาคือชีวิตที่มีความสุขอีกช่วงหนึ่งเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อน้องๆนะครับจบไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถย้อนกลับมาใช้ชีวิตของการเป็นนักศึกษาได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่ในช่วงการเป็นนักศึกษานะครับ อยากจะฝากให้น้องๆทุกคนหรือคนราชภัฏในปัจจุบันนะครับว่าเราต้องมีความภูมิใจ เราต้องมีความภูมิใจในสถาบันที่เราศึกษาอยู่ในขณะนี้นะครับตัวผมเองไม่ว่าจะจบไปนานแค่ไหนก็ตาม ก็จะมีความภูมิใจเสมอว่าเราคือศิษย์เก่าของสถาบันราชภัฏเชียงใหม่ในอดีต หรือปัจจุบันก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ
ค่ะ หลากหลายเรื่องราว หลากหลายความทรงจำทั้งในสมัยเรียนและหลังจากที่เรียนจบแล้ว ที่ท่านผู้อำนวยการได้เล่าสู่กันฟัง คงทำให้หลาย ๆ ท่าน คิดถึงมหาวิทยาลัยนี้ได้บ้างกันนะคะ
เราพักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อใน We Are CMRU เพราะเราคือคนราชภัฏเชียงใหม่ ต้องบอกเลยว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้มีเรื่องราวสมัยวัยเรียน ที่เล่าทั้งวันก็คงไม่หมดแน่นอนค่ะ อีกทั้งยังมีรางวัลการันตีหลากหลายรางวัล เหมาะสมกับรายการ We Are CMRU ของเราอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะ ถ้าให้ท่านผู้อำนวยการค่ะ นิยามความเป็นคนของราชภัฏเชียงใหม่ ในความรู้สึกของท่านผู้อำนวยการเองรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ผมอยากจะบอกทุกๆคนว่าถึงแม้ว่าจะจบไป 28 ปีนะครับ เรียนที่นี่อีก 4 ปีก็รวมแล้ว 32 ปีแต่สิ่งที่อยู่ในใจผมเสมอก็คือ ประโยคที่เราพูดอยู่เสมอว่าคนดีสร้างชาติไทย ราชภัฏเชียงใหม่สร้างคนดี มันติดตัวเราไปตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เราเรียนอยู่ หรือว่าเราช่วงที่เราไปทำงาน ก็ยังมีความรู้สึกว่าคำคำนี้ประโยคนี้มันน่าจะอยู่ในใจของพวกเราไปโดยตลอดทั้งศิษย์ปัจจุบันแล้วก็ศิษย์เก่าทุกๆคนครับ
ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้ได้กลับมามหาวิทยาลัยอีกครั้งความรู้สึกของท่านผู้อำนวยการนะคะ ที่มีต่อราชภัฏเชียงใหม่ในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ความภูมิใจครับ ภูมิใจที่ถึงแม้ว่าจะจบไปนานนะครับ แล้วก็กลับมา ก่อนที่จะเข้ารายการก็มีโอกาสได้เดินดูนะครับ เราได้เห็นการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ ที่ มีความรู้สึกว่ามันเป็นสถาบันที่อยู่คู่กับคนเชียงใหม่ อยู่สถาบันที่เป็นสถาบันที่มีคุณภาพที่จะให้ทุกๆคนนะครับ ทั่วประเทศไทยหรือทั่วโลกมาเรียนได้ เพราะฉะนั้น ก็อยากจะสื่อสารในเสมอว่าไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือวันไหน ความภาคภูมิใจของการเป็นศิษย์เก่านะครับ ของสถาบันนี้ก็ยังอยู่ในใจของตัวผมไปเสมอครับ
ค่ะ แล้วถ้า ท่านผู้อำนวยการค่ะอยากเห็นคนราชภัฏในอนาคตเป็นแบบไหนคะ
ผมก็ยังมองว่าประโยคหรือสิ่งที่อยู่ในใจของพวกเราที่คำว่าคนดีสร้างชาติไทยราชภัฏเชียงใหม่สร้างคนดี มันผ่านมา 32 ปีแล้วเนาะ ก็คือตั้งแต่ได้ยินตั้งแต่ตอนที่เราเป็นนักศึกษาจนปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมั่นว่าคำคำนี้ประโยคนี้มันน่าจะเป็นประโยคที่ บอกว่าบทสรุปของการเป็นคนราชภัฏเชียงใหม่ ว่าไม่ว่าเราจะเป็นศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันหรือคนในอนาคตก็ตาม การเป็นคนดีมันมีคุณค่าต่อสังคม เมื่อน้องๆนะครับ หรือใครก็ตามครับที่เป็น ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะครับ ที่เราออกไปทำงานแล้ว นะครับ คนเก่งเราอาจจะหาได้ง่ายครับ แต่คำว่าคนดีอ่ะมันหาได้ยากและอยากให้ ความเป็นคนดีอะครับ มันช่วยกันสร้างชาติไทย และที่สำคัญอยากให้สถาบันราชภัฏเชียงใหม่ หรือมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่สร้างคนดีไปโดยตลอดครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้ท่านผู้อำนวยการอยากฝากถึงอะไรคนที่จะเข้ามาเป็นคนราชภัฏในอนาคตไหมคะ
มีหลายสิ่งที่อยากจะฝากครับ แต่ว่าก่อนที่จะฝากนั้นผมอยากจะเรียนให้กับผู้ชมทุกคนก่อนว่า ตัวผมเองครอบครัวของผมเองเป็นคนของราชภัฏนะครับ ตัวผมเองตัวภรรยาเองแม้กระทั่งลูกชาย ซึ่งตอนนี้ก็เรียนต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ปีหนึ่งเช่นเดียวกัน เรามีความภาคภูมิใจว่าสถาบันแห่งนี้เป็นสถาบันที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นตัวผมเองรวมถึงครอบครัวด้วย เราเลือกที่จะ ใช้ชีวิตของการเป็นนักศึกษาที่สถาบันแห่งนี้ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากทุกคนว่าสถาบันที่มีคุณภาพนะครับ ที่อยู่คู่กับประเทศของเรา อยู่คู่กับโลก ใบนี้ของเรานะครับ ที่นามว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ยังเป็นมหาวิทยาลัยที่เชื่อมั่นเสมอครับว่าจะเป็นสถาบันที่ผลิตคนดี นะครับ เข้าสู่ประเทศ และร่วมกันพัฒนาประเทศของเราให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ตามที่อยากจะมาเป็นคนดีนะครับ อยากจะมีส่วนร่วมในการพัฒนาชาติไทยของเรา อย่าลืมนะครับ เลือกสถาบันแห่งนี้ สถาบันที่ตัวผมเอง และผมเชื่อว่าทุกคนภาคภูมิใจครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ ท่านผู้อำนวยการมงคล กาเหว่า ผู้อำนวยการโรงเรียนกาวิละวิทยาลัย ศิษย์เก่าสาขาวิชาเคมี คณะครุศาสตร์ ที่ได้สละเวลาอันมีค่า และได้ให้เกียรติมาร่วมรายการ และแบ่งปันความรู้ความประทับใจ และความอบอุ่นในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ของเรา ขอบคุณจากใจจริงค่ะ ครบถ้วนกับเนื้อหาของ We Are CMRU เพราะเราคือคนราชภัฏเชียงใหม่ ก่อนที่จะเป็นคนราชภัฏเชียงใหม่ กำลังเป็นคนราชภัฏเชียงใหม่ และเรื่องราวหลังจากที่เรียนจบแล้วนำไปใช้ในสังคม
อย่าลืมติดตามและรับชมรายการ We Are CMRU เพราะเราคือคนราชภัฏเชียงใหม่ ทางช่อง YouTube อยากอวด Channel ทุกวันพุธเวลา 13 นาฬิกา วันนี้ดิฉันนางสาวเอสรา ทองคำ
และดิฉันนางสาวธนาพร พิพัฒน์ทิชาตรีกุล ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ